ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำเจ้าเบ็ด Onirifalx กันนะ หรือว่าไอ้เจ้าเบ็ดเคียวนั่นแหละ ซึ่งไอ้เจ้าเบ็ดนี้เนี่ยก็มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ผมเนี่ยยังไม่ได้ทำเลยและหลาย ๆ คนก็คงทำไว้แล้วแหละ ซึ่งถ้าใครยังไม่ทำเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็หาของทำตามได้เลยนะ ซึ่งถ้าใครที่ทำแล้วก็สามารถดูได้เหมือนกันนะเพื่อความเพลิดเพลิน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะท่านผู้ชม ตอนนี้ช่อง IRAyummy ของเราเนี่ยได้มี TikTok เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งถ้าผู้ติดตามถึง พัน เมื่อไหร่เนี่ยผมจะไลฟ์สดแล้วก็แจกไอ้เจ้า Elder Mothjaw เพื่อเอาไว้ทำเบ็ด แล้วก็เจ้า Shiny Blessed ฉลามวาฬที่มันเนี่ยเอาไว้ทำเบ็ดใหม่นะท่านผู้ชม แล้วมันเนี่ยก็หาตกได้ค่อนข้างยากเลย ซึ่งผมเนี่ยได้ตกเกินมานะ ก็เลยไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเอามาแจกท่านผู้ชมกันเลยดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยผมอยากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปกันเยอะๆด้วยนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า ส่วนวิธีการไปทำนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยให้เราหาน้ำวนที่มีควันพุ่งออกมาอย่างนี้เลยนะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยกระโดดลงไปเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งมันนะครับก็จะพาเราวาร์ปมาอีกที่เลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเดินลงไปในหลุมตรงนี้เลยนะ ซึ่งทางในหลุมมันจะมีทางไปต่ออยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตอนแรกเนี่ยไอประตูกุญแจตรงนี้มันยังไม่เปิดนะ ส่วนวิธีการเปิดเนี่ยผมได้เคยทำคลิปไว้แล้วนะ มันจะเป็นคลิปรวมไว้ในเบ็ดไอ้นั่นแหละท่านผู้ชมแบบว่า Rod of the Depths อะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป แล้วก็ปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะท่านผู้ชม โอเค ถ้าใครเปิดประตูได้แล้วเนี่ยก็ให้ไปต่อได้เลยนะท่านผู้ชม ซึ่งทางข้างหน้ามันจะมี obby อยู่นะครับผมแนะนำว่าให้บินข้ามไปดีกว่า ถ้าเราไม่อยากแบบว่าเสี่ยง พอหลังจากข้ามมาแล้วเนี่ยก็ให้เราเข้าไปในทางแคบๆตรงนี้เลยนะ เราจะเจอเมืองอีกเมืองหนึ่งก็คือเจ้าเมือง The Depths เนี่ยจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับเข้าไปที่เมืองเลยนะ แล้วก็เดินตามผมมาได้เลย ซึ่งไอ้เจ้า เอ็น พี ซี ที่มันให้ quest เบ็ดเคียวเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านหลังของเมืองเลยนะท่านผู้ชม ตรงบริเวณที่ไว้เปิดประตูไปเอาเบ็ด Rod of the Depths อะท่านผู้ชมไอ้เจ้าตัว เอ็น พี ซี มันก็ยืนอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้รับสัก quest เลยนะท่านผู้ชม แต่ว่าของผมเนี่ยหาครบแล้วเดี๋ยวว่าจะให้ของ quest ไปก่อนแล้วก็เอาเบ็ดมารีวิวแล้วค่อยเขาเรียกอะไรนะ พาไปหาว่าของชิ้นนี้หาตรงไหน ซึ่ง quest แรกนะครับเขาจะให้เราเนี่ยไปตกเจ้ารองเท้าบูทติด Charred นะท่านผู้ชม ซึ่งผมเนี่ยได้ตกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็ตกค่อนข้างนานเลยทีเดียว เราก็เอารองเท้าบูทอันนี้ยื่นให้เขาไปเลยนะ เขาก็จะให้ปลาฟอปปี้เรามาสิบตัว ส่วน quest ต่อมานะครับ ซึ่งอันนี้จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะท่านผู้ชม อาจจะไม่นิดอ่ะอาจจะเยอะเลย ก็คือเขาเนี่ยจะให้เราไปตก Scylla ติดกลายพันธุ์เวทนะท่านผู้ชม ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ตกเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตกยากนิดนึงนะท่านผู้ชม เราก็เอายื่นให้เขาไปเลยนะ ส่วน quest ที่สามนะครับเขาเนี่ยจะให้เราไปหาปลาฟอปปี้ติดกลายพันธุ์เวทแถมต้องติด Shiny Sparkling ด้วยนะท่านผู้ชม ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างต้องใช้ดวงในการตกมากเลยนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ผมได้เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เอายื่นให้เขาไปเลยนะ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้เบ็ดเคียวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม ส่วน status ของมันอย่างแรกนะครับ root speed เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่า luck จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ control จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด Resilience เนี่ยจะติดลบแบบว่า โอ้โห อ่า แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม อ่า ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชม อันนี้ไม่ว่าจะใช้ตกปลาอะไรมันก็ดีดแบบว่าเหมือนโดนสารกระตุ้นอะไรบางอย่างเลยนะปลาเนี่ย ต่อไปนะครับ max กิโลจะอยู่ที่ Infinity ต่อไปนะครับคือ passive ของไอ้เจ้าเบ็ดตัวนี้นะ อันแรกนะครับมันจะบวก Progress Speed ขึ้นมาอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ อันที่สองเนี่ยถ้าเราตกปลาแบบ Perfect ได้นะ มันเนี่ยจะเพิ่ม Progress Speed อีก ห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุดจะอยู่ที่ ห้าสิบ นะท่านผู้ชม ก็คือถ้าเราตกปลาแบบ Perfect ได้ หนึ่ง ตัวเนี่ย มันจะบวก Progress Speed ทีละ ห้า แล้วมันก็จะ stack stack ไปเรื่อยๆ จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมไม่รู้ว่า buff มันอยู่ถาวรหรือเปล่านะ ถ้าแบบว่ามันอยู่ถาวรเนี่ยก็ดีเลย แล้วก็เหมือนว่าไอ้เจ้าเบ็ดนี้เนี่ยมันมี debuff ด้วยนะท่านผู้ชม ก็คือถ้าเราแบบว่าตกแบบ Perfect ได้เนี่ย มันจะลดค่า control ของเราทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เลยนะ อันนี้แบบว่าปกติหลอด control อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด มันก็เล็กอยู่แล้วนะ มันยังจะลดลงไปได้อีกอะส่วนความสามารถต่อมาเนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ไอ้เจ้าหลอดความคืบหน้าในการตกปลาของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาครึ่งหนึ่งเลยนะ ก็ถือว่าดีนะท่านผู้ชมอันนี้ ความสามารถต่อมานะครับมันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ปลาที่ตกขึ้นมาเนี่ยติดสถานะ Leviathan ซึ่งไอ้เจ้าสถานีนะครับมันจะทำให้ปลาที่เราตกขึ้นมาได้เนี่ยมีราคาคูณ เจ็ด เลยนะ ความสามารถต่อมานะครับมันมีโอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ปลาเนี่ยติดสถานะ Scathous ซึ่งสถานะนี้เนี่ยจะทำให้ปลาเนี่ยมีราคาคูณ เจ็ดจุดเจ็ด เท่า แล้วก็มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะติดสถานะ Puritas ซึ่งไอ้เจ้าสถานะนี้เนี่ยจะให้ปลาราคาคูณ สิบจุดเจ็ด เท่า แล้วก็อันสุดท้ายนะครับไอ้เจ้าเบ็ดตัวนี้เนี่ยมันสามารถตกปลาในบ่อลาวาได้นะท่านผู้ชม ก็สามารถเอาไปตกบอสปูกันได้นะเจ้าเบ็ดตัวนี้ ซึ่งถ้าตอนใส่เนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ แต่ว่าทำไมในรูปเคียวมันดูแบบว่ามีสีดำแต้มๆด้วยวะ แล้วแบบทำไมของผมมันเป็นแบบว่าขาวล้วนเลยอะท่านผู้ชม ก็ช่างมันเถอะนะ เดี๋ยวเรามาลองตกกันเลยดีกว่า แล้วไอ้เจ้าตัวหลอดตกปลาของมันเนี่ยแบบว่ามีเอฟเฟกต์เท่ๆด้วยนะ เป็นแบบนกกับเคียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เวลาติดที่เขาเรียกอะไรนะ เอฟเฟกต์ที่แบบว่าเพิ่มหลอดตกปลาขึ้นมาครึ่งนึงเนี่ย จะมีเคียวลงมาฟาดด้วยนะท่านผู้ชม อันนี้แบบโคตรเท่เลยนะท่านผู้ชม นี่ไงลงมาฟาดอีกอันหนึ่งแล้ว ซึ่งโอ้โห การที่แบบว่าจะตกแบบ perfect ให้ได้เนี่ย อันนี้ยากมากเลยนะ ค่า progress แบบลด เก้าเก้าเก้า อ่ะ โอ้โห ตาย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราเนี่ยไปดูของแต่ละที่กันเลยดีกว่าว่ามันตกจากตรงไหนบ้าง ซึ่งสถานที่แรกที่เราจะไปตกกันเลยเนี่ยอยู่ที่เกาะซันสโตนนะท่านผู้ชม มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่จะตกได้ขยะอย่างเดียว ซึ่งเราเนี่ยจะไปตกรองเท้าบูทที่นั่นกันนะผู้ชม ถ้าใครรู้แล้วเนี่ยก็ตัดข้ามไปได้เลยนะ ส่วนที่ใครยังไม่เคยไปเนี่ยก็เดินตามผมมาได้เลย มันจะอยู่บริเวณแบบว่าหลังต้นไม้ต้นนี้นะท่านผู้ชม มันจะมีร่องลงไปตรงนี้ แล้วก็มีถ้ำอยู่ข้างล่าง ก็ให้เราเนี่ยเดินลงไปในนี้ก็จะมี Sun Totem ขายอยู่แล้วก็บ่อน้ำตรงนี้ ซึ่งเบ็ดที่เราจะใช้ตกเนี่ยก็จะเป็นเจ้า Zeus Rod อันนี้เลยนะท่านผู้ชม ส่วนวิธีหาเบ็ดอันนี้เนี่ยจะอยู่ที่เมือง adlantis เลยนะ มันจะอยู่ในห้องของซุดนะท่านผู้ชม ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยไปเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ใต้คลิป แล้วก็ไว้ในคอมเมนต์ด้วย ส่วนในตัวเหยื่อที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวเหยื่อขยะนะท่านผู้ชม เพื่อที่แบบว่าจะให้มันติดของที่แย่ที่สุดขึ้นมา แล้วเราเนี่ยก็ทำการตกหารองเท้าบูทนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าได้รองเท้าบูทแล้วมันจะผ่านเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งเราเนี่ยจะต้องตกรองเท้าให้ติดสถานะ Charred ด้วยนะ ก็เป็นสถานะที่ติดอยู่กับไอ้ก้อนหินสองก้อนนี้เลย มันจะมีโอกาสแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชมที่มันจะติดสถานะนี้อ่าอันนี้ผมโชคดีนิดนึงนะ ตกไปแค่ สี่สิบ นาทีก็ติดละ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูของ quest อันต่อไปกันเลยดีกว่า ซึ่งไอ้เจ้าตัวของ quest อันต่อไปเนี่ย อันนี้ตกนานมากเลยนะท่านผู้ชม แล้ววิธีการลงมาตกเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะ ก็ไปหาดูกันได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ไว้ในคอมเมนต์ด้วย ซึ่งตัวที่เราจะมาตกกันก็คือเจ้า Scylla นะท่านผู้ชม ก็ถ้ามาแล้วมันเกิดอยู่เนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะท่านผู้ชม หรือว่ามาแล้วมันไม่อยู่ก็รีวันหาได้ หรือไม่ก็รีเซิร์ฟหาก็ได้นะท่านผู้ชม ส่วนเบ็ดที่จะใช้ตกเนี่ยก็คือเจ้า Rod of the Zenith ซึ่งไอ้เจ้าเบ็ดตัวนี้นะครับหาซื้อได้จากการลงมาตกไอ้เจ้า Scylla นี่แหละ แต่จะอยู่ที่ชั้น สาม นะก็ทำคลิปไว้แล้วนะท่านผู้ชมก็ไปดูกันได้ ส่วน Enchant ที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็น Herculeum กับ Overclock ส่วนเหยื่อที่แนะนำเนี่ยผมจะแนะนำเป็นเจ้า Luminous Lava ไอ้เจ้าหนอนตัวสีทองตัวนี้เลยนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มค่า Resilience ถึง ห้าสิบ เลยนะ อันนี้ก็จะหาได้จากกล่องเหยื่อขั้น สอง เลยนะท่านผู้ชม ส่วนเหยื่อที่แนะนำอันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้า Golden Worm ซึ่งมันเนี่ยสามารถหาได้จากอควาเรียมนะท่านผู้ชม ก็บวกค่า Resilience มาถึง สี่สิบห้า เลยนะตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งเลยนะท่านผู้ชม ผมขอแนะนำว่าให้เตรียมไอ้เจ้าเหยื่อพวกนี้มาเยอะๆด้วยเพราะว่าไอ้เจ้า Scylla เนี่ยมันกินเบ็ดยากมากๆเลยนะ ที่เห็นในคลิปว่าตกได้อันนี้ก็เจ้า Golden Worm ของผมเนี่ยหมดเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม แล้วก็ Luminous Lava เนี่ยหมดไปเป็นแบบว่า สองร้อย ตัวแล้วอะถึงจะได้มันขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เอามาเตรียมไว้เผื่อแบบว่ามันหลุดรอบแรกด้วยนะท่านผู้ชม ส่วนใครที่โชคดีหน่อยเนี่ยอาจจะแบบว่าตกได้ตั้งแต่ตัวแรกที่หย่อนลงไปเลยนะ ส่วนของผมเนี่ยสามร้อย สี่ร้อย กว่า โอ้โห เดี๋ยวเอาเป็นว่าเร่งคลิปให้ดูตอนตกเลยกันแล้วกัน เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมเนี่ยจะตัดไปตอนตกเสร็จแล้วนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันตกนานมากๆเลยดูมันขึ้นเดี๋ยวท่านผู้ชม และอีกอย่างนะ ความสามารถของมันเนี่ยจะลดหลอด progress ลงไปอีกนะท่านผู้ชม ตัวอย่างก็แบบเมื่อกี้เลยนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าตัดเลยกันแล้วกัน โอเคเรียบร้อยแล้วนะ เอาเป็นว่าตัวที่ได้เกินมาเดี๋ยวเอาไว้แจกด้วยเลยกันแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะว่าจะเอามันไปทำอะไรต่อ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นสุดท้ายกันเลยดีกว่า ต่อมานะครับชิ้นสุดท้ายจะอยู่ที่เกาะ Ancient Island เลยนะ แล้วตอนมาถึงโชคดีจัดนะท่านผู้ชมได้ Cosmic Relic มาเพิ่มอีกอันหนึ่งโอเคกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะท่านผู้ชม ซึ่งไอ้เจ้าบ่อที่เราจะใช้ตกเนี่ยก็จะเป็นบ่อที่อยู่ตรงแคมป์ตรงนี้เลยนะ ส่วนเบ็ดที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าเบ็ดอันเดิมกับที่ตก Scylla เมื่อกี้เลยนะ แต่ว่า buff ที่ใช้เนี่ยจะเป็นเจ้า buff Blessed นะท่านผู้ชม อันที่ติดอยู่กับเบ็ดโพไซดอนของผมเลยนะ ซึ่งไอ้เจ้า buff enchant ตัวนี้เนี่ยความสามารถของมันเลยก็คือจะทำให้ปลาที่เราตกขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสติด shiny กับ sparking อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเราเนี่ยต้องใช้เบ็ดตกให้ได้เจ้าปลา Floppy ที่ติดสถานะ wet shiny sparking เลยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็ถือว่ายากโคตรๆเลย แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะท่านผู้ชมที่จะหาเจ้าปลาตัวนี้ได้ ซึ่งวิธีนั้นเนี่ยต้องรอวันเสาร์นะท่านผู้ชม ในตลาด black market ของแอดมินเนี่ยเขาจะมีปลาตัวนี้มาขายด้วยนะ ซึ่งในรอบที่แล้วเนี่ยเขาเอามาขายในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเลยนะท่านผู้ชม แต่ผมเนี่ยซื้อไว้ตั้งแต่รอบแรกและรอบที่แล้วไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้ารอบหน้ามันมาขายใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อไว้แจกกันแล้วกันนะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยดีกว่า ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมอยากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปกันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ